ไอ้นี่คือปลาปักกระเป้าปลาปักกระเป้าเอ่อใส่แผ่นทองใส่ทองคำ
อืม
เอาเด็ด
เอาอันแรกต้องลองหนังก่อน
เอา
เดี๋ยวไปจิ้ม
ไอ้นี่คือปลาปักกระเป้าปลาปักกระเป้าเอ่อใส่แผ่นทองใส่ทองคำ
อืม
เอาเด็ด
เอาอันแรกต้องลองหนังก่อน
เอา
เดี๋ยวไปจิ้ม